สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมที่ทาง Prom's Story จะจัดคืออะไร
อะไรครับพ่อ
อ้าว ไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกแล้ว <laughs> วันนี้นะครับเราจะจัดการแข่งขันนะครับเป็น IQGAME ซึ่งของขวัญนี้นะครับเป็นของขวัญที่ทาง Prom's Story ได้มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆไปเมื่อวันเด็กนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็มาคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เป็นกระบวนการในการพัฒนา
ตำหมู
สมอง สมองถูกแล้วนะครับเชิงมิติสัมพันธ์ในความสามารถเด็กๆเนี่ยมีหลายมุมนะครับเราก็ค่อยๆพัฒนาไปในช่วงวัยตั้งแต่
มีมุมไหนบ้างเหรอครับ
โอ้เยอะมากเลยตั้งแต่EQ IQ AQ VQ เยอะ Q มากเลยนะครับซึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาเล่าให้คนอื่นฟังใน
คิวย่อมาจากอะไร
ควอนเตียน
อันนี้คือเป็นด้านของ
โอเค
IQ
ครับด้าน IQ Intelligent Quotient หรือความสามารถในกระบวนการคิดนะครับซึ่งตรงนี้วันนี้เราก็จะเป็นการแข่งขันกันนะครับในการเล่นตัวนี้จับเวลาเรามีแขกที่จะมาร่วมแข่งขันทั้งหมดกี่คนนะครับ
ไม่ถ้าไม่รวมผมมี3ถ้าไม่รวมผม
3,000 คน 3 คน
3คน
โอเคมีพรม
ผมพี่ท็อปอีคิวและพ่ออาร์ต
พี่ท็อป พี่คิวแล้วก็พ่ออาร์ตนะครับซึ่งเดี๋ยวเรา
วิธีการจับคู่นะครับเราจะหมุนอย่างนี้ครับ
โอเค ครับมีเลข1กับเลข2อยู่ในนี้นะครับใครได้1กับ1ก็เจอกัน2กับ2ก็เจอกันคนชนะกับคนชนะมาเจอกันแล้วชิงรางวัลนะครับเป็นถ้วยรางวัลกับเงิน
1,000ยูโร
ทุนค่าขนม
1 ล้านเหรอ
1,000 บาท1 ล้านสตางค์ก็พอไม่ถึงด้วย 1,000 บาทนะครับโอเคครับเดี๋ยวเตรียมพบกับผู้เข้าแข่งขันได้เลยนะครับ ครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนที่1นะครับขอเชิญน้อง EQ ครับ โอเคครับน้อง EQ นะครับเดี๋ยว ท่านที่2นะครับพ่ออาร์ตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านที่3นะครับพี่ท็อปตัวตึงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับและท่านที่4นะครับก็คือน้องพรหมครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็ขอเชิญผู้แข่งขันทั้ง4ท่านนะครับมา เตรียมตัวนะครับกติกาของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเราจะจับฉลากก่อนใครได้เบอร์1ก็เป่ายิงฉุบกับเบอร์1ใครได้เบอร์2ก็เป่ายิงฉุบกับเบอร์2นะครับแล้วแข่งขันกันโดยที่คนที่เป่ายิงฉุบชนะจะเป็นผู้เลือกว่าจะเล่นเกมไหนโอเคนะครับพร้อมนะครับจับฉลากได้ครับ
พี่ก่อนเลยตามอายุตามอายุ
ครับพี่ท็อปไม่ต้องเลือกนะครับเหลืออันสุดท้ายอ๋อพ่ออาร์ตนะครับพ่ออาร์ตไม่ต้องเลือกนะครับเหลืออันสุดท้ายเชิญครับ
ทำไมของผมเป็นอ๋อนี่เบอร์4
พี่ท็อปได้เบอร์1โอ้พ่ออาร์ตได้เบอร์1
ผมได้เบอร์2เด็กเจอเด็กครับผู้ใหญ่เจอผู้ใหญ่ครับ
โอเคงั้นขอพ่ออาร์ตเป่ายิงฉุบกับพี่ท็อปก่อนนะครับ เดี๋ยว พ่ออาร์ตชนะเดี๋ยวผมหยุดก่อนครับพ่ออาร์ตเลือกก่อนครับ ครับตอนนี้พ่ออาร์ตก็จะต้องแข่งขันกับพี่ท็อปนะครับซึ่งเป่ายิงฉุบแล้วพ่ออาร์ตเป็นคนชนะพ่ออาร์ตจะเลือกแข่งเกมไหนครับ
เอาเกมนี้เลยครับเกมนี้
โอเคครับเป็นเกมนี้นะครับ
เกมนี้
ผู้ชนะนะครับเมื่อทำเสร็จให้กดกระดิ่งพ่ออาร์ตทดสอบหน่อยครับ พี่ท็อปทดสอบหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมเวทีก่อนครับ ครับสำหรับคู่นี้นะครับที่เลือก puzzle ตัวนี้นะครับ IQGAME ตัวนี้ขึ้นมาผมก็จะตั้งโจทย์เป็นเลขสวยแล้วกันเอาเลข41นะครับ41นะครับคืออันนี้นะครับเพื่อจะให้ทั้งสองได้แข่งขันกันนะครับ
พร้อมครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับ3 2 1เริ่มได้ครับ นี่นะครับเวลานะครับขณะนี้อยู่ที่17วินาทีนะครับเรามาดูกันว่า คู่ที่1พ่ออาร์ตกับพี่ท็อปจะ เสร็จที่เวลาเท่าไหร่นะครับ มาถึงนี่แล้ว ได้หัวใจมาครึ่งดวงแล้วนะครับ ของพ่ออาร์ตนะครับของพ่ออาร์ตมาถึงนี่แล้ว เวลานะตอนนี้นะครับ1 นาทีพอดี ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่ท็อปใกล้ได้แล้วนะครับ มีแอบดูมีแอบดู ช่วยกันพี่ท็อปช่วยพี่ท็อปหน่อยนะครับช่วยพี่ท็อปคิดหน่อยนะครับ โอ้ย
สุดยอดเลย
20 นาที
นิดเดียวนิดเดียว
เย้
ครับ
สำหรับการแข่งขันคู่แรกนะครับ IQGAME ระหว่างพ่ออาร์ตกับพี่ท็อปนะครับก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับคือพี่ท็อปนั่นเองนะครับไปรอพบกับผู้ชนะคู่ที่2สำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการแข่งขันระหว่าง EQ กับพี่พรหมนะครับต้องเป่ายิงฉุบนะครับเพื่อเลือกเกมขณะนี้เกมเหลืออยู่3อย่างโอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เรื่องอะไรเดี๋ยวขอดูหน่อยครับมีอันหนึ่งใช่ไหมครับอ๋อโอเคเดี๋ยวพี่
พี่ผมชนะพี่ผมเลือก
เอา 3D ฮะ
โอเคครับเป็นการแข่งขัน 3D นะครับ โอเคนะครับการแข่งขันระหว่างพี่พรหมกับ EQ นะครับเราก็จะเลือกด่านง่ายๆนะครับ เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่
5 เดือน 5 5 เดือน 2
วันนี้วันที่5 5 เดือน 2ก็เอานะครับด่านที่25นะครับแล้วใครชนะ เสร็จก่อนกดกริ่งนะครับเพื่อเข้ารอบชิงพร้อมแล้วนะครับ3 2 1เริ่มได้
เดี๋ยวนะ
ก็ได้อยู่
อย่างนี้ได้ไหมครับ
ยากไหมครับพี่คิว
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
นะมีแอบดูมีแอบดู
เสร็จแล้วครับ
เอ้ย พี่คิวผ่านไปเรียบร้อย
ขอลองดิ
พี่ผมยังลอกอยู่เลย โอเคครับวางมือครับทั้งคู่ขณะนี้นะครับเราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันอันดับ1คนที่2นะครับได้แก่
อ๋อ อีคิวครับ
อีคิ ว
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เปล่าฮะ
ไม่ใช่เขาให้อันแรกที่เราแปะ
สำหรับ พร้อมนะนักกีฬาพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันรอบชิงนี้นะครับเราจะแข่งขันด้วยเกม
เออตั้งโจทย์
XO นะครับเราจะใช้ด่านนี้นี่ เลขสวย 44 นะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่ากัน ครับผมขณะนี้ผู้แข่งขันทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ
เตรียมตัวนะครับ ใครเสร็จก่อนกดกระดิ่งจริงจริงจริงทดสอบสิครับกดดังไหม โอเคพร้อม 3 2 1 เริ่มได้ เป็นการแข่งขันชิงถ้วยรางวัลนะครับและเงินรางวัล ดูพี่ท็อปดูพี่ท็อปนะครับ โอ้โหอีคิวใกล้เสร็จแล้วครับ อีคิวใกล้เสร็จแล้วนะครับพี่ท็อปมือสั่นแล้วครับ ยังไงยังไงแชมป์ ใครจะเป็นแชมป์ ง่ายไหมครับพี่คิว ไม่ง่ายง่ายไหมครับพี่ท็อป
ไม่เลยครับไม่ง่ายเลย
ไม่ยาก
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่าย
<laughs> ยัง
โอ้พี่ท็อปได้ชนะเลิศนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบสุดท้ายชิงชนะเลิศนี้ คนชนะผู้ชนะได้แก่พี่ท็อปนะครับแหม
ครับขอดูครับ
โอเคครับขอ มอบรางวัลนะครับให้แก่ผู้ชนะเลิศนะครับถ้วย และเงินรางวัลนะครับโอ้โหปรบมือให้พี่ท็อปหน่อยเดือนนี้รับจุกๆอ่ะเดือนนี้รับจุกๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีท้าชิงแชมป์ด้วย อันนี้แชมป์สมัยที่หนึ่ง
ก็การแข่งขันได้จบกันไปแล้วนะครับ ผู้ชนะก็คือพี่ท็อปนะครับเอาเขาหายไปไหนแล้ว ก็คือพี่ท็อปนะครับ ที่สองจะเป็น EQ ครับที่สามคือร่วมครับคือผมกับพ่ออาร์ตนะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe กดแชร์ครับ
ให้ช่อง
ผมสตอรี่่ด้วยนะครับ
ผมสตอรี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ